ครับสวัสดีครับผมช่างยิว N.F Audio Thailand นะครับสำหรับที่นี่ผมมาส่งชุดเครื่องเสียงนะครับอยู่อำเภอขุขันธ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ บ้านหยังนะแม่ บ้านหยังนี่
บ้านห้องธาตุจ้ะบ้านห้องธาตุจ้ะ
บ้านห้องธาตุนะครับ
บ้านห้องธาตุ
ห้องธาตุ ห้องธาตุนะครับ อำเภอขุขันธ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านใดอยู่แถวนี้ก็สามารถแวะเข้ามาฟังเสียงก่อนตัดสินใจกันได้นะครับ บ้านห้องธาตุเนาะ ห้องธาตุ บ้านห้องธาตุนะครับอำเภอขุขันธ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษเนาะสำหรับชุดนี้4x4นะครับ 4x4 เบส15 นิ้วกลางแหลม12 นิ้วนะครับเดี๋ยว อาจจะมันไกลมืดเนาะผมอาจจะเล็งแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเสียงเบิด เดี๋ยวนำมาเบิ่งตู้เบสเลยตู้เบสเริ่มต้น ตู้เบส15 นิ้วนะครับBV 15 นิ้วนะครับสเปคกับประมาณนี้ตู้กลางแหลมกับ12 นิ้วนะครับ12 นิ้วเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังออกไปเบิ่งสาย ก็คือครบเซตนะครับทั้งสายพ่วงสายลำโพงนะครับครบ แถมให้ครบเซตเลยนะครับสำหรับชุดนี้ ราคาเดี๋ยวผมสีแจ้งท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวผมไล่ก่อนกันแล้วกัน นำมาเบิ่ง power amp แล้วก็ชุดเครื่องนะครับ นำมาเริ่มต้น power ครับเบสเลยเนาะ power ครับเบสก็เป็น MP 2008นะครับครับกลางแหลมก็เป็น MP 2008ด้วยกันนะครับแล้วก็คอร์ดสองทางEQ สองสัตว์นะครับ อันนี้ของโปรพัทนะครับอันนี้ของไม้ MPE แล้วก็ปลั๊กโหลดนะครับแล้วก็ mix 4 channel mix 4 channel อยู่ mix 4 channel อยู่ข้างบน Mix 4 channel นะครับท่านใดอยากปรับอยากเปลี่ยนอยากเพิ่มเติมก็ แจ้งเข้ามาได้นะครับ ชุดนี้นะมาจาก ชุด 28,900 บาทนะครับลูกค้าเพิ่นมีการ up เพิ่มเนาะ up เพิ่มก็คือ คอร์ดสองทางนะครับแล้วก็ EQ สองชั้นแล้วก็มีปลั๊กโหลดเนาะส่วนแรกผมแถมให้เพิ่นนะครับชุดนี้ท่านใดจะได้ของแถมก็สามารถโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับคุยรายละเอียด สายลำโพง5 เมตรนะครับท่านใดอยากเพิ่มก็แจ้งเข้ามาได้นะครับสำหรับ พวกชุดสายลำโพงอยากได้20 เมตร25 เมตรก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ตามงบของท่านนะครับเดี๋ยวผมจะพามาลองฟังเสียงครับ
ท่านผู้ได้ไป ไปแท้ ไปบายน้องในเด้อไอเด้อ สิบายค่อยๆ อย่าว่าจังสิสี่เลยสิไปบายน้ำ ผัวเมียได้ไปเด้อ ผมมีเมีย ตัวเมียได้ละไอสิเป้าไปหาโอ้ดอกแก้วตาเจ้านั้นยังน้อยใจแต่ว่าตอนนี้ไอ้ในมือบ่ได้อยากว่าเมียสงสัยว่าไอ้ในสาว
ตัวเมียได้
อย่าร้องให้นะอย่าร้องนะอย่าร้องเดียวใจมองเศร้าอย่าท้อไม่นะอย่าท้อนะยอมรับตัวของเจ้ามันบ่แม่นฮักแท้ไอ้คงบ่วนบ่เมาย้อนแต่ทางน้องสาวจึงอยากสิเอาเจ้ามาเป็นโอ้
ทางที่เพียงนี้ของสาวเมียหัวได้เรียนละเงินของคอยหา บัดดามสวรรค์อยู่ในโลกโลกาได้อายสักมากับเมีย สักเดือน ว่าที่แม่ที่เกิดมาคนเดียวว่า อยากโต ก็ได้เลยว่าให้เศร้าอยู่ใน หัวใจ โลกให้อภัยคือมาทาง
มันตัวเมียเด้อไอ้สิเฝ้าไปหา โอ้ดอกแก้วตาเจ้ายังน้อยใจแต่ว่าตอนนี้ไอ้ในมือบ่ได้อยากว่าเมียสงสัยว่าไอ้ไป สาว
ตัวเมียได้ละอายสิฟังลอยมือ ดอกอยู่บ้าน ไอ้อยู่บ้านไกลแต่ไอ้เรือนนอกบ่ไกลบ่ไกล น้องไปว่าไปโดน
อย่าร้องให้นะอย่าร้องนะอย่าร้องเดียวใจมองเศร้าอย่าท้อให้นะอย่าท้อนะยอมรับตัวของเจ้ามันบ่แม่นฮักแท้ไอ้คงบ่วนบ่เอาย้อนแต่ทางน้องสาวจึงอยากสิเอาเจ้ามาเป็นผู้ยอด น้องสาวจึงอยากสิเอาเจ้ามาเป็น
ครับผม
เสียงดีมากเลยพี่จ๋า
<laughs>
เช็คเช็คเช็ค 1 2 3 4 5 พอแล้ว ครับสำหรับเซตนี้เนาะกะทีประมาณนี้เนาะครับ ราคาอยู่ชุดนี้นะ อยู่35,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ชุดนี้35,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งสเปคนี่นะครับ สเปคประมาณนี้ ท่านใดอยากได้ชุดที่ประหยัดลงมากก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะตัดพวกEQ พวกอันนี้ออกนะครับ ท่านใดที่ว่างบยังบ่ถึงนะครับ สำหรับชุดนี้เพิ่นก็งบถึงนะครับก็อยู่ประมาณ35,000นะครับ35,500นะครับพร้อมส่งนะครับ สำหรับท่านใดอยากได้ ช่วงนี้จะเข้าปีใหม่นะครับ จะเข้าปีใหม่ปี67ไปหาปี68นะครับกาคิวก็เริ่มจะหลายแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านใดอยากได้ก็ฟังก่อนปีใหม่นะครับอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0934364183 หรือว่าอีกเบอร์จะเป็น 0983678749 แต่สิประมาณนี้ เดี๋ยวผมสิพามาถามแม่เพิ่นนะครับ ว่าเสียงเป็นจังไดนะ แม่ เป็นจังไดเสียง
โอเคอยู่จ้ะโอเคอยู่
ใช้ได้ปะ
จ้ะ
ม่วนม่วนอยู่แม่นบ่ กา
ต้องบอกน้องผู้นั่นนำกันนี่
บ่ ครับเดี๋ยววันอีกจักหน่อยผมก็บอกวิธีการใช้งานเพิ่นดอก
จ้ะเพราะว่าบอกเพิ่นนำเพราะว่าเพิ่นนี่ล่ะตัวแทน
โอ้ครับครับโอเค
แม่ได้ยินแม่ก็ว่ามวนว่าแม่ย่างเขาเบิ่งแล้ว
ขอบคุณหลายๆครับแม่
เออ
แล้วถ้ามีเบียร์แห่งม่วนกว่านี้แม่นบ่
เออ เขาเรียกว่าโอ้ยอัน
ก็ดีปิดไปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันอีกที่คลิปหน้านะครับ สอบถามอย่าลืม โทรเข้ามาสอบถามนะครับ จะดีกว่านะครับคุยสายกันจะดีกว่าจะได้สรุปราคากันถึกนะครับอาจจะลิ้นพันกันได้แล้วครับเหมือนเล่งนะครับ ยานมันมืดเนาะเอาฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันที่หน้าครับ สวัสดีครับ